นายสฤษดิ์วิทูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี มอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้พิจารณาคัดเลือกผู้ได้รับรางวัล ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีผู้ที่ได้รับรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมและผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่น รวม แปด คน ณ ห้องเจ้าคำผง ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ประกาศให้พี่น้องชาวต่างชาติที่มีถิ่นพำนักที่อยู่ในเขตอุบลราชธานี รวมถึงชาวต่างชาติทุกท่านที่มีถิ่นพำนักอยู่ในประเทศไทยทุกกลุ่มอายุ เชิญชวนลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนเข็มแรก ทางเว็บไซต์ของกรมการกงสุล นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ตรวจคัดกรองเชิงรุก ร่วมกับสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบ และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โดยตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชน ชุมชนกุดแสนต่อ และชุมชนเยาวเรศสี่ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลช่องเม็ก ได้ลงพื้นที่หมู่ สิบสาม บ้านช่องเม็ก ทำการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ในการยับยั้งสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ พร้อมด้วยนางเพชราโรจนศักดิ์โสธร แม่บ้านสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี นำเจ้าหน้าที่หน่วยงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริการดูแลรักษาผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระหว่างโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาลเขื่องใน และโรงพยาบาลสนามบ้านยางน้อย อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี นายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ พร้อมด้วยคณะ และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลขามใหญ่ ลงพื้นที่ให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้กักตัว บ้านก้านเหลือง บ้านหนองมะนาว และบ้านดงคำอ้อ รวมถึงสนับสนุนชุด พี พี อี ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในพื้นที่ และจะทยอยมอบให้ครบทุกหมู่บ้านที่มีผู้กักตัวในเขตตำบลขามใหญ่ อาจารย์นพดลพัฒนสิทธิ์อุบล ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายคลังและทรัพย์สินมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี บริจาคชุด พี พี อี จำนวน ห้าสิบ ชุด ให้กับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คุณจิรศักดิ์สืบศรี ผู้ประกอบการโครงการยกระดับการวิจัยและพัฒนาของผู้ประกอบการ ผลิตสแน็คปลากรอบ โดยใช้ตู้อบคอมบิและเครื่องบรรจุแบบเติมก๊าซไนโตรเจนสำหรับบรรจุผลิตภัณฑ์เพื่อเตรียมจัดจำหน่าย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี ประกาศเชิญชวนร่วมส่งผลงานประกวดคลิปวิดีโอสั้น ส่งเสริมการท่องเที่ยวอุบลราชธานีเที่ยวได้ทั้งปีในหัวข้อ ถ้าโควิดซามาเที่ยวอุบลกัน หมดเขตวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พลตรีสรชัดสุทธิสน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง เป็นประธานตรวจความพร้อมรบของกำลังพลมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง โดยมีกำลังพลนายทหารนายสิบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ร่วมตรวจการพร้อมรบและเดินทางไกล ประกอบเครื่องสนามและอาวุธตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก